วันนี้วันที่12ของการสดวนนะคะวันที่1เดือนธันวาสองห้าหกเจ็ดนะคะลำดับที่101ค่ะ นี้วันที่1เดือนธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้าอารุณีชุ่มจินดาเขอถวายเซ้นสวดสารทายายประสูตรพระปริรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่ในอาคาัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิน สมันตาจาัก,กาวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัตทม,มังมุนิราชะาส,าส,สุนันตุสัขกขโมขะทางสักเคการเมจรูเบคิริสิขาราตเตจันดาลิเควิมาเนทีเประเทจักาเมตารูวนาคาหานีเคหาวันทุมมหิเคเตภุมมาเจยันตุเทวาชาลทลาวิสเมยยาขคันทัพพนาคาติดท่านตาสั้นติเกยังมุนิวาราวาจานานาาันนัซธะโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโออายามพระทันตา ธรรมมาสวนากาโรอายามผ้าทันตาธรรมมาสวนากาโรอายามผ้าทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังขะฉามิธรรมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังขะฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังขะฉามิ ตุติยมปิสังทังสาระนังคัจฉามิตัติยมปิพุทธทางสาระนังคัจฉามิตัติยมปีทำมังสาระนังคัจฉามิตัติยมปิสังทังสาระนังคัจฉามินัตทิเมสรนังอันยังพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสปทานัตทิเมสรนังอันยังธรรมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสปทา นัธทิเมศรน,นังอันญ,ญาสังโฆเมศรน,นังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหดูสพัพพทาเอวัมเมสุตังเอากานสมัยมัมภะควาสเกสุวิหาราติกะปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัททิปจจมเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัาหิจโลกาทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภะควาตังทัศนายาพิขุสังจขจจะอัทโขจตุนานสุทาวาสกายิกานังเทวานางังเอตตะทโหสิ อยังโขปควาสกเกสุวิหังราติกะปิละว,วัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณะสถิงปัจ,จมเตหิพิขุสตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาตาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันิปตตาโหนติพรคขวันตังทัศนายาพิขุสังคัญจะยานุณะมายังปิเยนะพัคขวาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาพัคขวะโตสันติเกปเจกคาถาพาเสยามาติ อัโขตาเทวตาเสยยาถาปิกนามะพระลาวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังภาษาเรยาภาษาดิต <parfait> ังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภักขวะตโตปุระโตปตุระหังสุอ <financi Phi ils> ัตโขตาเทวตาภักขวันตังอภิวาเทตวาเอกามมนตังอัถังสุเอกามมนตังทิตาโขเอกาเทวตาภักวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวชนาสมิงเทวกายาสมาคตาอคตัรมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายะวะอราชิตาสังคันติอรโวปราเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตรัตพิคโวสมาทะหังสูงจิตังอัตโนอุชุกะมังกังสุสารัถีวะเนตานิคาเหตวะอินทรียานิรัขันติพันติตาติอรโวปราเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวะขีรังเฉตวะปาลีคังอินทัขีรังโอหะจัมเนชา เจจารันติสุทามิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอธโขอปราเทวตาภควตัวสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธองสรนังคาตาเสนาเตคเมสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริยุปูเรสันติติอัตโขภควาภิขูอามันเตสิเยภูเยนาพิคเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายาพิขุสังคจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามัทนอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิพักควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยยะถาปีไมหังเอตารหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคาตามัทนาอรหันโตส,มสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพักควันตานังเอตัปรมยเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตารหิอาจิคิสามีพิขเวเทว,เว,วกายานัง นามานิกิตตยิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีเตเอวัมพันเตติโคเตพิขูพะควะโตปัจจโสสุงพะควาเอตะัทะทวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะทัพภูมมาต,ะะสตาัสิตาเยสิตาคิริคภะพังบะหิตตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหันสาพิสัมพุนโอทาตามนา,าสา,าสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพินโยปจัจเตยตะวะวเนกาปิะวัทเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกศา,าสนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาทพิคโวเตจะอัตปมกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสานาทสนังอเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัตสตริงสตังเอเกสหัสสานาอมนุสานะมัทสุงอเปเกตนาธรรมัทคุง สาสพพุทธะอหุงตันจะสัังอภิญญายาวะวิิตวานันจคุมาตาโตอมัตยิสัทาสาวกเกศาสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขเวโวหังกิตยิสามิเคราหิอนุปุปโสสตาสหัสสาวะยาขาภุมมากับีละวัฏวาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสัสสีโนโมทมาณาภิการุงพิกูุนันสมิติงวานางชัสสหัสสาเหมาวตายขานันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสัสสีโนโมทมาณาภิการุงพิกูุนันสมิติงวานาง สาตาคิราติสหัสายะขานานันตวันิโนอิทิมัโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมธมานาพิกามุพิกูนัสมิติงวันนางอิเจเตโสละสะสหัสายะขานานันตวันิโนอิทิมัโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมธมานาพิกามุพิกูนัสมิติงวันนางเวสามิตาปจัตสตายะขานานันตวันิโนอิทิมัโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมธมานาพิกามุพิกูนัสมิติงวันนาง กุมพิโรราชคัิโกเวบุลัสสนิเวสนังพินโยนาสตาสหัสสังเยขานังปยุรูปสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสเมติงวานังปุริมันจัติสังราชาทตราโทปัสสสติคันทัพานังอธิบติมหาราชายะสัสิโสปุตตปิดัสพะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัชินมุตมานาภิกขามุภิกขูนังสมติงวานังทักขีนันจัติสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิบติมหาราชายะสัสิโสปุตตาปิดัสพะหะโวอินทนามามหาพลาอิตตตมมัันนโชุ นวันโตยะสัสิโนโมทมานาภิกาม,มุงภิกขุเนศมิติงวะนางปัญชีมันจัติสังราชาวิรูปรโคภาษสาาตินาคานณ์อธิปติมหาราชายะสัตสีโสปุตตาปิดาซัพหพะโวอินทนามามหาภะราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสิโนโมทมานาภิกาม,มุงภิกขุเนศมิติงวะนาง อุตอรันจัติสังราชากุเวโรตัปรสาสติยาขาันอธิปติมหาราชายาสสสิโสปุตตาปิตัสพะห์วโรอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสสินโนมุทธรรมานาภิกามุภิกขนุนสมิตินวะนังปุริมังทิสังทตาราโถทักขีในนาวิรุณทโกปัจฉิเวนาวิรูปโคกุเวโรอ,อุตรังทิสังจตตาโรโอเตจมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาทัธรมนาอัทังสุวานี กาปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจันิกาสัทธามายากุเตนตุเวเตนตุวิตูจุวิโตสหจันทโนกามเสตโทจะ กินุมาถุมีมัถุจกปนาโทอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเซโนจกคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูบัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจเนจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมธมานาภิกกรรมภิกขุนันสมิติงวานังอาคกูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัสกากัมพาลัสตาราอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทตตะรถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานัง เยนาราเชสหัสหันติทิพาธิชาบกขิวิสุทธจักขูเวหันาสาเตวนามชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชนามาสิสุปนาโตเขมมกาสิพุทโสัญหาหิวจหิวหัยันตานาคาสุปนาสรณามังกังสุพุทธังชิตาวชีระตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวัสวัสเศตอิทิมโตยะสัสินโนการละกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวขาสาวปจิติสุจิติจัปปะหราโทนมมจิสหะสตันจัปภลิปุตานันสเพเวโรจนา มะก,กาสันนหิตวาพลิงเสนาราหูมาพัามุปาคมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนันสมิติงวานังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาคมุงโอรุนาวรุรณาเทวาสมโมจยาสัสาาสะสหเมตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสัตสินโอทเสเตทัสทากายาสัเพนนานันโตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมธมานาพิกามุพีขุนสุเมติงวะนังเวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทัพภราหกาวสุนางวสศวโอเสโธสโกปาคับุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันะสมติง อาทะคูสาภูเทวาชลามาคิสิคาริวาและอิทกาจโรชาจะอุมาปุพาณิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจากอาจุตาจะอเนชกาสุรยารุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสินโนทัศเสทัสถากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะศสินโนมธมานาภิกกมรมภิกขุนสเมติงว่านัง สมณามหาสมณามนุษสามนุษสุตมาขคินทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูขรโยเทวายเจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายะสัสิโนทเสเตทสถากายาสเพมานันตะวันิโนอีที่มันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมุนธานาภิกามุงภิกขุนสมิติงวะนังสุกากะรูมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจขนา สัทามาตาหางรักาชามิสกาจยัสสิโนโทานายังอาคาปชุน,นโนโยทิสาพิวสติทเสตเตทสถากายาสเพนานันตว,วันินโนอิทิมันโตชุดิมันโตว,วันวันโตยสะสสิโนโมธมานาพิกามุพิขุนันสมิติงวะนัง เขมียาตุสิตายามกตทกาจยัสสัตสิโนลำพิทการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรัตติโนอาคูอทาคูปรนิมิตาทศเสตทศสถากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสัตสิโนโมธมานาภิกกรมุภิกขุนัสมติงวนางสัตเทเตเทวนิกายาสเพนานันตวานิโนนามันวเยนะอาคัชุงเยจันเยสัททิสาสหาปวุธชาติมัคคีรังโอคาตินะมนาสวังทัคเคมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาสิตัง สุภามาปรมาโตจาปุตตาอิทิมาโตสหสนางกุมารโรติโสจากโสปาคัสเมติงวะนังสหสพพามโรกานังมหาพรามพิติทัติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทเสถสราอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมะเกมาราเสนาภิกรรมนิปันสากันหาสามันที่ยังเอทคันหถพันธะถารเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวารทามาวโวมูนจิทาโกจินังอิเตตธรรมหาเสโนกันหัสเนาอเปสัยปานินาตาละมาหัจะสรังกตะวันะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยานโตสวิชุโกตธาโศยปจจุทาวติสังกุโทอาศัยยังวเสตันจัดสัพังอภิญญาะ วัคคิตวันจักคูมาตโตอมันติยสทาสาวเกศาเสนรเตมราเสนาพิกันตาเตวิชานาธพิโวเตจัตปมกะรงสุตวพุทธะศาสนังวิตราเคหิปการมงเนสังโลมปีชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายะสสินโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เอวังเมสุตังเอกานสมัยยานภาควาภารานัสสิยังวิหรารติอีสิปตาเนมิคาทายเัดตรโคภควาปัญจวัคคียาพิคุอามันเตสิทเวเม พิกเวอันตาปัปะชิเตนะเสวิตาพายโยจะยังกาเมสุกามาสุขานิการนโยโคหินุคัมโมโปถุชนิโกอนัริโยอนันทสันเฮโตโยจะยังอาตะกิลามทานุโยโคทุกโขอนริโยอนันทสันเฮโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกกรณียานกรรณีอุปสมายะอภิายะยัสมโพธายะนิพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกเวมัชิมาปฏิปาาาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจัคุุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญยายะสัมโพธายะนิพานายะ สังวัตติอายาเมวะอริโยะทันกิโกมคโคเซยะทีทางสัมาทิฏฐิสัมาสังกปรสัมาวจาสัมากรรมันโตสัมาอาชีโวสัมาวายโมสัมาสติสัมาสมาธิายังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคูการณียานกัรณีอุปสมายอภิญญาสัมโพทายะนิพานายะสังวัตติอีทังโขปนาพิขเวทุกขังอริยสัจจ์ชาติปิทุขาชราปิทุกขามรนามปิทุกขังโสกปริเทวทุขโทมนาสุ ปายาสาปิทุกขาอิีเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโค ยำปิดฉังนัลลภติดตามปิดทุกขนสังคิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอีทางโคปนะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจญายังบัญหาโกโนภวิกานันทิราคสหงกตาดัตตาตัตตาพินันทีนีเสยยะถีทางการมาตัญหาพระวตัญหาวิพรวตัญหาอีทางโคปนะพิขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจโยตัสาเยวตัญหายาเสสวิราคนิโรโธจาโคปเดนิสโคมุติอนารโยอีทางโคปนะพิกเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจายเมวะอริโยอทังที่โกม มัคคอยาตีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทปาทิยานังอทภาทิปัญญา อปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจปริญญายันติเมพิขเวปุเพอนันุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจปริญญาตันติเมพิขเวปุเพอนันุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจติเมพิขเวปุ เพอนันนสุเตส,สุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยาในอุทปาธิปันยาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมพิขเวปุเพออนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทปาธิยานังอุทปาทิปันแยอุทปาธิวิชาอุาปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะทีนานติเมพิขเวปุปเพอานนุสุเตสุธรรมเนสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาทิปันแยอุทปาธิวิชาอุาปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทังทุกขนิโรโทอริยสัจจติเมพิขเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเนสุจักขุง อุธปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุธปาทิตังโขปณิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจิกาตพันติเมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคงอุธปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโหปณิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจิกตันติเมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโก อุทปาทิอีทางทุกขณิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมพิกเวปุเพอนันสุสตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกขณิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัปพันติเมพิกเวปุเพอนันสนสตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปา,าที่ตังโขปนิธังทุกขันนิโรธค,คามิน,นีปฏิปทาอาริยสัจจังภาวิตันติเมพิฆเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปา,าทิยานอุทปา,าทิปันแยอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอาโลโกโอุทปา,าทิยาวกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทาศาการางาาังยาทาภูตังญาณทัสนังนาสุวีสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิฆเวสเทวเกรโรเกสมาร,รเกสาพมามเกสัตสัสมณพรมมณนิยา ปชาเยสเทวมโนซายาอนุตรังซัมมาซัมโพธิงอภิซัมพุทโทธปัญจัญาสิ่งยาโตจะโคเมพิขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติบริวัตังทวาทัากาลังยาท้าภูตังยานาทานสนงสุวิสุทธังอโหสิอาทาหัางพิขเวสเทวเกโรเกสมาร,ราเกสพ,พรมเกสะ,ส,ะสัมมาณพรมะนิยาปชาเยสเทวมโนซายาอนุตรังซัมมาซัมโพธิงอภิซัมพุทโทธปัญจญาซิ่ง ยานจปนเมทัศนาอุทปาที่อกุปปาเมวิมุติอายมันติมาชาตินาธิทานิปุณาภวติธรรมวจักภะคะวะอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมินงจปนาเวยากรณสมิ่งพันยมาเนอยยสมาโตโกนทัญยสวิราชังมีตมรังรำมาจากกรุอุทปาที่ยังกินจิตสมุทยาธรรมมาสพันตานิโรธธรรมมันติ ปาวติเตจะภควาธรรมจักเกภูมมาเทวาสัตธามนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารานสียางอิสิปตนีมิคาทยเออนุตรังธรรมจักกัางปวัติตังอปปติวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภูมิมานางเทวานางสัตทานสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตธรมนุสาเวสุ่งจาตุมห้าราชิกานางเทวานางสัตธานสุตวาตาวติงสาเทวาสัตธรมนุสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสัตธานสุตวายามาเทวาสัตธรมนุสาเวสุง ยามางเทวานางสัตทานสุตวาตุสิตาเทวาัสัตทารมนุสซาเวสุ่งตุสิตานังเทวานางสัตทานสุตวานิมานารตีเทวาสัตทารมนุสซาเวสุงนิมานารตีนางเทวานังสัตทานสุตวาปรานิมิตวสวัตตีเทวาสัตทารมนุสซาเวสุงปรานิมิตวสวัตตีนางเทวานังสัตทานสุตวา ธรรมกายิกาเทวาสัทธ,ธร,รมนุสซาเวสุ่งเอตัมภควตาภารานัยังอิสิปตเนมิขายทยอนุตรังธรรม,มจักกัางปวัติตังอปติวัตติยังสมนเนนวาพราม,มนเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพราม,มุนาวาเกนาวาโลกาสมินติอิติหเตน,น,นะคเนนะเตนะโมหตเตนะยาวะพราม,มโลกาสัโทโธอาภูคาชิอายันจารสสะสหัสซีโลกะทาตุ สั้งกรร,ปรกมปิสัมปกรรมปิสัมปเวท่อัป,ปมาโนจะโอลาโลโอพาโซโลโกเกปาตุระโหศิอติกรรมเมวเทวานางังเทวานุภาวังอัตโคภควะอุทานังอุทานเนศิัญญาสิวัตโพโกลทันโยัญญาสิวัตโพโกลทันโยติอิติทางอายะสมโตโกนทันยาสัญญาโกนทันโยตเววานามังอโหสิติต <c oughs> อิทิปิโสะควาตหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปนสกโตโลกะวิทุอนุตโตโรปริสัทธามาสารติสัทธาเทวสารนพุทโธภติสวะคาโตภควาตธรรมสันทิิโกกาลิโกเอหิปสิโกปานิโกปจตังเวทิตดพโณยูหีติสุปฏิปันโนภควาตโตสาวกัสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาตโตสาวกัสังโฆยายะปฏิปันโนภควาตโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาตโตสาวกัสังโฆยะทิทันจตาริปุริสยุคานิอัถปุริสปุขะลาเอสาภควาตโตสาวกัสังโฆอาหูนายโยปะหูนาย โลกัสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนะอุปสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอนระหังประโตันจามมหาราชาตะวังมังโปสัทุโนทีปังกาเรเทวสุโพเศธิกินจิเทโวเยสโกปะชังตัสมิ่งกินเนวทัตตาปียัง กันตังสาริพุโตพระวันตุเมสิธิลาพังชนะเนยมณีจินดาเบียงจัตทานัสัพเพชนะพระหหชนะเปียงมะมะสักตะวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตชนญโสทินาณสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปัสมเตุเตสักตะวาธรรมรัตนาโอสถังอุตมังวรังปริหาคูปัสมนังธรรมเตชเญโสธินาณสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสมเณตุเตสักตะวาสังครัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนนยังปาหุนนยัง สังฆเตเชนโสธินานสันตุปทาวาสัพเทโรคาวูปัสะเมนตุเตยติพิโพาาาสภควะอรหันมตมาสัมพุทโววิชาจนานาสัมปนโนสุกโตรโรกาวิทู อนุตโรบริสธรรมสารทิสัทธาเทวลนุสานังพุทโธภควาติสวัคขาโตภควตาธโมสันทิตโกกาลิโกเอหิปัสโกปนิโกปจตังเวทิเดโพนิวฮีติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆญายยปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยะทิทางจตารีบริสยุคาเนียธบริสัทปุขลาเอสาภควาโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทัคขินายโยอัญเชรีกัลรานโยอนุตระังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปปยังมันตังเนื้สังทาสังโกนังอุปสันติเซเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโตรันจากมหาราชาตวังมังโปสัตทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธีกินจิตเทโวเยสักโกปะชังทัสมิงกินเนวะท่าตาเปียงกันตันสาริพุโตพระวันตุเมสิททิลาพังชนะเยมณีจินดาเปียงจะทนันสัพเพชนาพหุชนาเปียงมมะ สกตวพาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรางหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนโสธินานักสันตุปัทวาสเพทุขาวูปิสมเนตุเตสกัตววธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรางปริหาหูปิสมนังธรรมเตเชนโสธินานักสันตุปัทวาสเพทพยาวูปิสมเณตุเตสกัตววสังครัตนังโอสถังอุตมังวรางอาหุนยังปะหุนยังสังคเตเชนโสธินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวูปิสมเนตุเต ยติปิโสภควาอราหันสัมมาสัมพุทโธวิชาจนาสัมปนุสกโตโลกาวิทุอนุโตโรบริสธรรมะสาระทิสธาเทวมุสานังพุทโภภควาติสวะขาโตภควตาธมโมสันทิตโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนายโกปจัตตังเวทิตดพลวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิธานจัตตาริปุริสยุคานิอัฏถปุริสปุคาลาเอสาภคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิ นอยอันชรีกรณยโยอนุตรังบุญญาเขตตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังเนสังทาสังโกนาอุปสันติเสนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโตรจะมหาราชาตะวังมังโโปสัทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัศมิงเกเนวทฒตาปิยังกาตางสาริโกโตพะวันตุมสิทธิลาชนานเยเมณีจินดาไปยังจัตนานสัพเพชนะพระหูชนะปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนาโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษย์นังพุทธเเชนะโสทีนา นัสสันตุปัทวาสเพทุขาวูปะเสเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวังปรีหาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพพระยาวูปะเสเมนตุเตสักกัตวาสังครัตนังโอสถังอุตมังวังอาหุนยังปะหุนยังสังคเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวูปะเสเมนตุเตชยานากตาพุทธชจตวามารังสวานันจตุสจาสพังราสร้างเยปิวิงสุนรงสภาตันหันกระลาทิโยพุทธนุนแก่สะุ อธุวิสติเนกาสัพเพปติที่ตาไมหังมัเกต็มชลาสิเสปฏิทิโตไมหังผู้โทษธโมทรเจเนสังคบปฏิทิโตไมหังอุรสภะกาุากรโร หาทยเมอันวุตโธสิริโตจตคเนโกนนยมิโรจอมเกที่เนสมนังซูนังารโรกสโปจำหานามภาสุงสตเกเกเซนตุกสมิสนังพงโคนิสิโสุรสัมปนาโโตนุปุมโคกุมารและกสโปเทโรมเหสีจุวัโกโมัยหังวัเนจัปะิทาสิคุนกรุณน้องคุลิมโรจอกวาลีนันสวลีเทลาปัญจเมชาตานเตเดลกามามาเซซาสติมหาเทลาวิชิตาชียสากาเอเตสติมหาเทลาชิตวันโตชนราสาชาลันตาสีลาเตชนะอ คุณกังขันทังโมรับวิกันจะอาตาณฑียสุตกังอากาเสสจงาเสวีนานาสัพตปากลังกาตตวะริปิตาทีฉันจาระริจัตทวาอาเสจสังตูเชนเตหิสาวะทศกุมิจนาสัททานเจริชนะบันติมังยเอสถทภาพลเมลสเพเตมหาเสสารภาอิจวะมันโตสตโตสลโคชินานุภาเวนะชิปัตถวธัมมานุภาเวนะทิเตสังโขสังฆานุภาเวนะทิดันราโยสัมธัมานุภาวะบริโตจลามิชินาปัญชเรติ พาหุนสหสมิตพินิมิตรสาวุธันตังคีเมฆนังธิตโคราจเซนมารังธานาทิธรรมวิทินาชิตวามนินโทตันเตจาศพ,พระวตุเตเชื่อมังคาราณิมาราติเลกามาพิชุด พิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมัธรรมทัทยาขังคันเตสุทันตวิทินาชิตวามนิลโทตันติยาสาพระวตุเตเชมังครานินาราทิลิงกชวรังอติมันตปูตังทาวกิจัมเสนีวัสดุทารุณันตังเมตัมโหสกวิทินาชิตวามนิลโทตันติยาสาพระวตุเตเชมังครานิอุคิตาคัทมาเทหะถาสุทารุณันตังทาวันติโยชนังปะทังคุลิมาละวันตังอิทีวิสังกัมโนชิตวามนิลโทตันติยาสาพระวตุเตเชมังครานิกตวานากธมุธรังอิวะขับนิญญา สมวิทินาชิตวามนินโทตเดยสาภูวัตุเตเชมังครายนี้สัจจังวิหารยมติสัจจกวาทเกตุงวัฒพิโรเปตมังนาติอันทภูตังปัญญาปฏีปัชริโตชิตวามนินโทตเดยสาภูวัตุเตเชมังครายนี้นันโทบนันทภูชะคังมิภูทังมีหิดถิงภูเตนะเถระภูชะเคนะธรรมะปยานโตอิทูบะเทสวิทินาชิตวามนินโทตเดยสาภูวัตุเตเชมังครายนี้ ทุกข้าหาทิฏฐิพุชเชคเนาสุทธาถังพัมมังวิสุทธิชุติมิติกานาังยานาคเทนวิทินาชิตวัลเนนโทตันเดลสาพโพตุเตเชมังคลานิเอเตาปิกุชะมังคลาอัตคาถาโยเจโนทินาทินเนสราเตม,มตันที พิตวานะเนกับวิวิธานิสุปัทวานิโมคังสุขังอธิคมเยนโรสปันโยมหากาลุณิโกนาโทยตยสัพปานินางปุริตวาปรมีสภาปาโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจรวัชินาหัตุเตเชยมังคารังสชียนโตโพธิยามุเลยสกยานังนันทิวัธโนเอวังตวังเชียโหหิเชียสุเชียมังคเรอปราชิตปันลังเกสิเสปตะวิโพกเลพิเสเกสภพุทธนังขปโตปโมทติสุนักตังสุมังคารสุปภาตังสุหิตังสุขโนสุโมโตจัสุยิถังพรหมมจาริสุปัทคินังกายกังมังุจกรรมังปัทััักิงงมมโนรร อนิธิเตวรคินาวรคินาติกตวานารพันตัดเถปัททักคิเนพระวตุสัพพมังคัรังรักขันตุสัพเทวตาสภะพุทนานุภเวนะสัทาสธีพระวันตุเตพระวตุสัพพมังคัรังรักขันตุสัพพะเทวตาสพพธรรมานุภเวนะสัทาสธีพระวันตุเตพระวตุสัพพมังคัรังรักขันตุสัพเทวตาสพพสังฆานุภเวนะสัทาสธีพระวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารระวาสินีถูเปเครเครโพธิคเรตหิงแตหิงตาธรรมะทานเนนะพระวันเตปูชิตาสถหิงกรโรนเตทวิหารมันดาเรเทถราจมัชชานวากาจอภิคโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสนิขมาจอ,อิสราสปานภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาภูชายเยปิจะอันทสัมภวะสังเสทาชาตาอัทาโวปะปาติกา นิยานิการธรรมวรัางไปจิจตจเตสเพปิทุกขาสสการโตุสังขยังธาตุจิรังสตงังธรรมโมธรรมธร,ราจะปุคราสังคโคโหตุสมะโควะอัถายะจะหีตายะจะอัมเหลรขตุสัมส,มสมัมธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุตติงสัสมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปัเวทิเตประสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารัง ปะเวชันตโตกาเรเทโวปวัสตุอุธิภาวัยะสตานานสมิทธังเนตุเมธนิงม,มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตกังเอวังธรรมเมนะราชนโนประชังรักขันตุสัพพะทา ทุกขปตาจะนีทุกขาพยาปตาจจนิพยาโสกปตาจจนิโสกหโตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเทสัมปทางปุญญสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสปทาภาวนาพิรตาหโตุขันฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาภระปตาปเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะเตชินะรักขังพันธามิสัพพโส โหตุสพ <ten Lock roadmap> <ten> ันส <ten toilet> ุมังคะรัง <umpy> ร <ar> <ten> ักขันตุส <ten> ัพเทวตาสัพพะพุธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสพันธุมังคะรังรักขันตุสัพเทวตาสัพพรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสพันธุมังคะรังรักขันตุสัพเทวตาสัพภะสังคานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมรธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูปี68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุกประการเทิน